สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนมิถุนายน 2563 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยกับการควบคู่กับการพยากรณ์ ไพ่พยากรณ์นะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องboopayaด้วยนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงแบบแม่นยำมากขึ้นสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ และฝากบอกอีกนิดนึงนะครับว่าการอ่านไพ่พยากรณ์ครั้งนี้เป็นการอ่านโดยภาพรวมให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไม่ใช่ดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังว่าเป็นเพียงดวงโดยรวมนะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วย เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันนะครับ ไพ่เมนหลัก Energy ของตัวคุณได้ Eight of Wands เกิดขึ้น Eight of Wands เป็นไพ่ประจำตัวของตัวคุณนั้นหมายความว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ของการขยับขยายมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จหรือลักษณะของการที่จะมีการแตกขยายสาขานะครับหรือว่ามีการทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จได้ เนื่องจากไพ่8ไม้เป็นการเจริญเติบโตหรือการแบบ เร่งรัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเหมือนกับก้าวกระโดดนะครับหรือว่าจะ มีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพราะไพ่8ไม้เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นไพ่ที่เจริญเติบโตหรือว่ามีการเหมือนพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปในทิศทางที่ดี รวมไปถึงไพ่8ไม้ยังหมายถึงในลักษณะของการคิดหรือทำอะไรมักจะรวดเร็วนะครับว่องไวมาแบบปุบปับฉับพลันมีบางสิ่งบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถามว่าดีหรือร้ายจริงๆแล้วมันก็เป็นในทิศทางที่ดีแต่ว่ามีทิศทางที่ร้ายได้ด้วยเช่นกันถ้ามีไพ่องค์ประกอบของไพ่เสียก็จะมีโอกาสที่จะเสียแต่ว่าไพ่โดยรวมของชาวราศีพฤษภครั้งนี้ค่อนข้างดีเกือบทุกใบเลยนะครับมีไพ่ที่กลางๆนิดนึงแต่ว่าดีเนี่ยมีเยอะพอสมควรแต่ไม่มีแทบไม่มีไพ่เสียเลยแสดงว่า ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภก็ยินดีด้วยนะครับมีแต่ไพ่ดีๆที่จะทำให้ตัวคุณเองนั้นสามารถที่จะ ข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีโอกาสที่จะพัฒนา ตนเองและพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักและก็ตัวตนศักยภาพของตัวคุณจะเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับจากอิทธิพลของไพ่8ไม้ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นอดทนกับการทำทุกสิ่งทุกอย่างและพยายามอย่าหยุดนิ่งพยายามขยับ move ทุกอย่างนะครับไปแล้วมันจะมีประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของการงานของตัวคุณ ดาวการงานของตัวคุณนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภก็จะเป็น เรือนราหู ราหูเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนานะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานบ้าง บางทีเราอาจจะมีทิศทางของการงานเนี่ยค่อนข้างเหมือนกับต้องใช้ กลยุทธ์นะครับ หรือว่าต้องใช้เรื่องของการต่อสู้ การอดทน การดิ้นรน การแสวงหา ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีผลเป็นทิศทางที่ดี แต่ผลที่มันจะมีทิศทางที่ดีนั้นหมายความว่าคุณต้องผ่านอุปสรรคปัญหาไปก่อน เนื่องจากมีไพ่ธาตุ ไฟก็คือไพ่ไม้เท้าเนี่ยก็คือไพ่การงานเนี่ย1 2 3 4มีไพ่ธาตุไฟถึง4ใบเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าคุณอาจจะร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของการคิดและการกระทำในเรื่องของ การงานพอสมควรเลย ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ธาตุไฟเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณอาจจะร้อนอกร้อนใจทำอะไรแล้วอาจจะหุนหันพลันแล่นไปบ้าง อะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ทุกอย่างต้องสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกให้มาก ไม่งั้นคุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะมีปัญหากับในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกัน แต่มันยังมีไพ่ที่ดีตรงที่ว่า มีไพ่7ไม้เกิดขึ้นไพ่7ไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกสถานะของ คุณอาจจะต้องเอาจริงเอาจังมากขึ้นนะครับทำอะไรแล้วต้องรอบคอบทำอะไรต้องระมัดระวังตัวให้มากๆ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้าง หรืออาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการทำอะไรที่ไม่ชัดเจน คุณต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณกับการเอาตัวรอดครั้งนี้ รวมไปถึงคุณมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นในลักษณะของการงาน ใครที่ถามว่าจะได้งานเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ทุกคนแต่โดยรวมเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นการงานครั้งใหม่ มีไพ่หนึ่งไม้เกิดขึ้น แต่ว่าการเริ่มต้นงานครั้งใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาใช้ โอกาสสิ่งใหม่ๆค่อนข้างเยอะหน่อยนะกับการต่อสู้การดิ้นรนหรือการแสวงหาการได้เนี่ยไม่ใช่ว่าปุบปับปุบปับเดือนมิถุนาปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับไม่ใช่นะหมายความว่าต้องใช้ระยะเวลาบางคนอาจจะได้กลางเดือนบางคนอาจจะได้ต้นเดือนบางคนอาจจะได้ปลายเดือน มันไม่เหมือนกันหรือบางคนอาจจะไม่ได้ในเดือนมิถุนาเลยก็ได้เช่นกันเนื่องจากอย่างที่บอกว่าดวงชะตาของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมของชาวราศีพฤษภเนี่ยเดือนมิถุนามีโอกาสได้งานใหม่หรือบางคนอาจจะไม่ได้งานใหม่แต่ว่าแปลว่าคุณมีโอกาสได้โอกาสสิ่งใหม่ๆกับในเรื่องของเจ้านายนะครับหยิบยื่นในเรื่องของโอกาสให้กับตัวคุณมีโปรเจกต์พิเศษหรือมีงานรับจ็อบพิเศษเพิ่มเติมมากขึ้นหรือลักษณะของคุณมีโอกาสได้ ตำแหน่งด้วยซ้ำนะครับมี Queen of Wands เกิดขึ้นด้วย Queen of Wands เนี่ยเป็น ไพ่ของการที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน หรือคุณมีโอกาสที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น นะครับ หรือว่าการงานของตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะบริหารการจัดการต่างๆนั้น อาจจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่คุณนั้นกำลังเผชิญอยู่นะครับ หรือมีโอกาสได้ลักษณะของการงานที่ดีนะครับ มีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนและให้งานกับตัวคุณ หรือบางทีอาจจะได้เพื่อนนะครับกัลยาณมิตรเนี่ยมาคอยให้การสนับสนุนหรือเหมือนกับหางานให้กับตัวคุณอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือฝากงานให้กับตัวคุณได้ช่วยเหลือทางด้านตรงนี้ หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ที่ฝากเจ้านาย ฝากคนให้คุณนั้นได้งานใหม่นะครับ เริ่มต้นที่ดี เนื่องจากมีไพ่ Three of Cups เกิดขึ้น Three of Cups ก็คือความฉลอง การงานที่ได้ใหม่อะไรประมาณนี้ บางคนอาจจะได้งานใหม่ การงานมีโอกาสพัฒนาไปในทิศทางที่ดี Eight of Wands เกิดขึ้น ใครทำธุรกิจตอนนี้อาจจะมีปัญหา มีการติดขัด มีการสะดุด เนื่องจากในเรื่องของไวรัสถูกไหมครับ ระบาดมันก็อาจจะทำให้ตัวคุณนั้นมี ความผิดพลาด หรือลักษณะของการหยุดนิ่ง หรือลักษณะของการที่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของการที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปอีกสักพักหนึ่ง เนื่องจากมีไพ่Eight of Swords เกิดขึ้นชัยชนะของคุณอยู่แค่เอื้อม แต่ขอให้คุณนั้นอดทนกับการดิ้นรน การแสวงหา หรือลักษณะของการที่ต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ ตรงนี้คุณจะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้ต่อขอให้คุณอดทน แล้วก็ ก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคง แล้วคุณจะเจอกับสิ่งที่ดี แล้วก็การงานที่มีการพัฒนา แล้วก็แปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแบบรวดเร็วนะครับ หรือมีการต่อยอดก็ได้ บางคนอาจจะไปศึกษาต่อก็ได้เช่นกัน แต่ว่าการศึกษาของตัวคุณเป็นลักษณะของการความรู้เพิ่มเติมนะครับ ไม่ได้หมายถึงแบบการเรียนการศึกษาแบบ ระดับปริญญาที่สูงขึ้นขนาดนั้น แต่จริงมันก็ได้แหละ แต่ว่าโดยรวมของไพ่เนี่ยบอกว่าเป็นการเจริญ ในเรื่องของ ความคิดนะครับ หรือทัศนคติ รวมไปถึงในเรื่องของ การศึกษาสิ่งต่างๆใหม่ๆ ค้นคว้านะครับ เพื่อให้คุณนั้นเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันในเรื่องของการตลาด ในเรื่องขององค์กรสิ่งต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ คุณจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ และมีโอกาสที่คุณนั้นจะช่วยเหลือสนับสนุนกับองค์กรได้ด้วยเช่นกัน จึงทำให้คุณนั้นได้รับการยอมรับสนับสนุนด้วยเช่นกันนะครับ เราจะมาดูลักษณะของการเงินของตัวคุณกันบ้าง อิทธิพลของการเงินของคุณนั้นได้เป็น Seven of Pentacles รวมไปถึง Page of Pentacles นะครับ Page of Pentacles และ Seven of Pentacles เป็นการเงินที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ยังภาวะของการเงินที่อยู่ตัวพอสมควรเลยทีเดียว อิทธิพลของดาวการเงินของตัวคุณนะครับ ก็คือราศี มิถุนนะครับมีดาวราหูอยู่แล้วก็มีดาวพุธจะมาเป็นเกษตรคือการเงินของคุณจะมีความมั่งคั่ง ขึ้นมานะครับถึงแม้มันจะไม่ได้มั่งคั่งแบบร่ำรวยขนาดนั้นแต่ว่าการเงินของคุณจะค่อยๆฟื้นฟูในทิศทางที่ดีการเงินของคุณนั้นยังมีการหมุนไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นใครที่ขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินที่อาจจะเป็นในลักษณะของการหยุดชะงักในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสนะครับตอนนี้คุณก็จะค่อยๆเดินหน้าแล้วก็เหมือนกับมีช่องทางในเรื่องของการหารายได้เพิ่มเติมมากขึ้นรวมไปถึงคุณจะพัฒนาจากเด็กเหรียญเนี่ยมาถึง Seven of Pentacles เลยทีเดียวนั่นหมายความว่าการเงินของคุณจะค่อยๆฟื้นฟูแล้วก็มั่นคงเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการเงินที่ขยับขยายไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีการเงินที่ค่อยๆมั่นคงขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องบริหารในเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือยเกินไปและทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนั้นจะยังเติบโตแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางคนอาจจะได้รับเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันนะครับใครที่รอเงิน ต่างๆหรือเงินกู้ก็มีโอกาสจะได้รับตรงนี้ได้เช่นกันจากไพ่7เหรียญนะครับ เราจะมาดูในลักษณะของความรักความสัมพันธ์กันบ้างอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์นะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Eight of Wands เกิดขึ้น Eight of Wands เนี่ยเป็นไพ่ของการที่คุณอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์แบบปุบปับฉับพลันมีคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมี Eight of Cups เกิดขึ้นนะครับหรือมีโอกาสที่คุณจะพัฒนาแล้วก็ เหมือนกับเจริญเติบโตกับในเรื่องของความรักความสุขความหวังที่จะมีการต่อยอดไปในทิศทางที่ดีนะครับคุณอาจจะเจอแบบปุบปับฉับพลันนะมีการเริ่มต้นความรักแบบค่อนข้างเหมือนรวดเร็วพอสมควรเลยทีเดียวมีการเริ่มเข้ามาคุยกันมากขึ้นหรือเริ่มที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีแต่ว่าไพ่บ่งบอกว่าการเริ่มต้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบหนึ่งไม้เนี่ยมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะต้องประคองความรักความสัมพันธ์ไปเหมือนกับ การที่เหมือนกับ เด็กถือเหรียญน่ะคือการประคอง ความรักความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งไปเร่งรีบกับความรักความสัมพันธ์มากจนเกินไปเพราะการเร่งรีบของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีไพ่8ไม้เกิดขึ้นเป็นไพ่ประจำตัวหมายความว่าคุณใจร้อนนะครับหรือว่าคุณอาจจะอยากเอาชนะหรือคุณอาจจะอยากแบบ พยายามแบบให้มันเหมือนกับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่ทำให้ตัวคุณนั้นมี ความสุขทางใจมากขึ้นหรือพูดง่ายก็คือต้องการ commit นั่นเองคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับอยากได้ commit อยากให้เขามาเติมเต็มกับความรู้สึกของเราอยากให้เขามาคบกับเราคนเดียวแบบนี้มันรู้สึกเหมือนกับบางทีเราเร่งรัด commit เกินไปบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งที่ทำให้ตัวคุณนั้นต้องมีปัญหากับเขานะครับ สักระยะเวลาหนึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นต้อง มีปัญหาดังนั้นคุณควรที่จะปล่อยวางกับความรู้สึกตรงนี้นะครับหนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นแปลว่ายังไงเขากับคุณก็ยังเริ่มต้นที่จะคบหาดูใจกันหรือพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้เพราะบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ชัดเจนมากเท่าที่ควรเนื่องจากมี Three of Cups เกิดขึ้นด้วยและมีไพ่ The Fool The Fool กับ Three of Cups เนี่ยแปลว่าจริงๆเขาอาจจะยังไม่ได้เหมือนกับใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องแบบ มาเป็นความรักที่พัฒนาแบบ เริ่มต้นแบบเพิ่งเริ่มต้นแต่จะให้ก้าวกระโดดมาเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเขาก็อาจจะยังไม่ได้คิดกับเราขนาดนั้นที่จะลงหลักปักฐานหรือเขาอาจจะยังมีตัวเลือกหรือเขาอาจจะยังมีคนของเขาที่ยัง ไม่เลิกไม่สนิทก็ได้นะครับหรือยังคบกันอยู่หรืออาจจะยังคุยกันอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใครเพราะเขายังไม่ได้คิดตรงนี้นะครับมีไพ่ The Fool เกิดขึ้นคือเขายังรู้สึกหลั่นล้าอยู่เขายังรู้สึกเหมือนกับว่าต้องการดูไปก่อนยังไม่ต้องการที่จะเหมือนกับ ตกลงปรงใจกับเราขนาดนั้นดังนั้นไพ่บอกว่าควรที่จะ เหมือนกับอยู่แบบ happy happy ไปก่อนนะครับยังไม่ต้องไป คาดหวังกับตัวเขาหรืออย่าเพิ่งไปเร่งรัดกับ commit อะไรกับเขามากเกินไปเพราะว่า3ถ้วยยังไงความรักความสัมพันธ์ก็ยังไม่ลงตัวแต่มันก็ยังมีในสิ่งที่ดีตรงที่ว่าเขายังให้การ เหมือนกับเอาใจใส่ดูแลกับเราอยู่พอสมควรเลยหรือเขายังให้ความหวังกับตัวคุณได้อยู่อย่างไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันแปลว่าคุณยังคงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกอย่างยังมีการเจริญเติบโตทุกสิ่งทุกอย่างยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปและยังมี ทุกอย่างอย่างโอเคได้อยู่นะครับประมาณนี้แต่อย่าเพิ่งเร่งรัดกับความรักความสัมพันธ์มากเกินไปเพราะบางทีแล้วไพ่สรุปเนี่ยเป็นราชินีถือไม้แปลว่าคุณยังร้อนแรงกับในเรื่องของ การคิดและการกระทำตรงนี้แต่คุณก็ยังดูดีมีเสน่ห์นะแต่เขาก็ยังให้โอกาสกับตัวคุณอยู่ดังนั้นก็อย่าเพิ่งรีบเร่งเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่สรุปว่าเขายัง ไพ่นั้นยังบ่งบอกอะไรสำหรับชาวราศีพฤษภอยู่นะครับ ขอไพ่3ใบให้กับชาวราศีพฤษภด้วยนะครับ The Hierophant Queen ถือเหรียญแล้วก็เป็น Justice นะครับเห็นไหมครับมันแปลว่าคุณยังคงต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการคิดและการกระทำหรือการตัดสินใจ Justice มาบอกว่าคุณคงต้องรอคอยอีกนิดหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเพิ่ง เหมือนวุ่นวายเกินไปอ่ะคุณอาจจะวุ่นวายใจคุณอาจจะเซนซิทีฟในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากเกินไปนะครับทุกอย่างมันมีการเริ่มต้นอยู่ ก็ค่อยๆเริ่มต้นไปอย่าเพิ่งใจร้อนทุกสิ่งทุกอย่างยังคงต้องทำให้มัน balance หรือว่ากึ่งกลางระหว่างกันและกันจริงอยู่ว่าคุณกับเขาบางคนอาจจะมีเหมือนกับเป็นแฟนกันมานานแต่ยังไม่ได้ commit สักทีอะไรแบบนี้ถูกไหมครับคุณยังรอคอยอยู่มีราชินีถือเหรียญนั่นหมายความว่าคุณยังรอคอยกับในเรื่องของ commit อยู่ไพ่บอกว่าคุณจะได้ commit อยู่แต่ว่าอย่าเพิ่งเร่งรีบอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะว่าการตัดสินใจของคุณครั้งนี้ ยังคงต้องรอคอย แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างรอด้วยความมีสติกับความคิดและการกระทำนะครับ ราชินีถือเหรียญคือทำอะไรต้องมีแผนการกับการคิดและการดำเนินการก่อน อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างยังไงมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์กับคุณ 100% แต่มันก็ยังมีโอนเอียง มาทางคุณแล้ว 50% นะครับ เหลืออีก 50% ที่คุณอาจจะต้อง ทดสอบในเรื่องของจิตใจของคุณตรงนี้ก่อน แล้วมันจะค่อยๆเป็นในทิศทางที่ดีประมาณนี้นะครับไพ่ยังขึ้นบอกว่าให้คุณรอคอยไพ่สรุปเป็นราชินีถือเหรียญแปลว่ายังไงคุณก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นคนรักของเขาได้อยู่แล้วนะครับ แต่ขอให้คุณอดทนและรอคอย ทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้นอยู่ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ มีไพ่ The Hierophant แปลว่าจริงๆ คุณมีโอกาสได้แต่งงานเลยทีเดียว แต่ว่าการแต่งงานครั้งนี้อาจจะช้านิดหนึ่ง ต้องทำอะไรที่มันถูกต้องตามประเพณี ถูกต้องตามกฎระเบียบนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างจะเป็นในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะไพ่เนี่ยเป็นไพ่ราศีพฤษภแปลว่าอาจจะช้านิดนึงแต่ก็มีการเป็นครอบครัวที่ดีต่อกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ